ดำผุด ดำว่าย เป็ดน้อย เป็ดอาบน้ำในคลอง ดำผุดดำว่ายหาปูหาปลาหาอาหารกินทั้งนั้นเลยพี่น้อง ที่นี่นะฮะเป็ด เป็ดหงขาวอะไรเงี้ยเขาจะปล่อยเป็นธรรมชาติพี่น้องนะฮะ เออว่ายมาหายายปลานั่นแต่ยายปลาอยู่ข้างบนนะคะ น้องเขาอยู่ข้างล่าง น้องเขาคงมาคิดว่ายายปลามาให้อาหารเขา ไปแล้วไปแล้ว เป็ดอาบน้ำในคลองเออมันก็มีไข่หอยเชอรี่ด้วยนี่นานั่นน่ะยายปลาเห็นไข่หอยเชอรี่สีชมพูติดไอ้เสาไม้นั่นน่ะพี่น้องมันน่าจะมีหอยเชอรี่อยู่นั่นน่ะเนาะ สีเหลืองสีส้มๆน่ะ เออ น่าจะมีหอยเชอรี่อยู่ด้วยนี่แถวเนี้ย แต่ก็ไม่กล้าลงไปหาหรอกพี่น้อง กลัว